อ๋อแล้วมาไกลๆได้ค่าน้ำมันหรือยังเขาให้ค่าน้ำมันรถหรือยัง
เป็นเพื่อนเลย
ฮะ เขาไม่ได้ค่าน้ำมันรถเหรอ ค่าน้ำมันรถ
เติมให้ด้วยใช่เหรอ
ใช่ อ๋อ
แล้วมีคูปองอีกปีหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวผมให้ค่าน้ำมันกลับบ้าน ให้น้ำมันวันที่เติมกลับวันนี้ครับผมให้ไม่ต้องให้ผมหรอกครับไม่ต้องให้ผมหรอกครับพี่ผมให้ค่าน้ำมันกลับบ้านนะครับ
อ๋อมาเนี่ยเหรอให้ค่าน้ำมันมาเนี่ยเหรอ
นะฮะ ได้ค่ากินข้าว1,000 ใช่ใช่ใช่ เอาไปเลี้ยงข้าวตอนเย็นด้วยนะครับหวานดูรถดีๆให้คุณอานะเว้ยดีด้วยหวาน
นี่เล่นถ่ายทีวีแล้วเนี่ย
ลงคลิปด้วย เออเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวผมดูแลรถให้ดีๆ
ค่ะ
แล้วก็รถเดี๋ยวผมจะเข้าศูนย์มิซูไปถ่ายของเหลวให้ที่ศูนย์มิซูนะ ขออนุญาตพอเดี๋ยวเผื่อเห็นเลขไมล์มันเคลื่อนพอเดี๋ยวผมเอาเข้าศูนย์ให้มีเข้าศูนย์ตลอดครับคุณอา
มี ประวัตินะ โอเคเอาประวัติให้เขา
นะ
เพราะว่า
ได้
ด้วย
ไม่รู้เรื่องเรื่องรถเลย
ไม่ต้องห่วงครับ
ฟังก็เลยบอกว่า
มีอะไรมาเดี๋ยวผมดูแลให้
คุณเอิญโอเคนะเรามีอะไรเราก็ไปถามได้
ไม่ทิ้งใช่ไม่ทิ้ง
แล้วไปส่งเมื่อไหร่ต้องบอกนะต้องบอกล่วง
ไม่เดี๋ยวน้อง
ได้เดี๋ยววันนัดกับคุณอานะลูกไปส่งเมื่อไหร่ยังไงได้
หน้า
เดี๋ยวให้น้องหวานดูแลนะครับ
แล้วไฟอะไรบอกกัน
ได้ บอกแล้วครับบอกแล้วครับเดี๋ยวเรื่องไฟบอกแล้วครับบอกแล้วเดี๋ยวจัดการให้ขอบคุณนะครับคุณอาขอบคุณนะครับ
นะ
ครับผมขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ คุณพี่มาจากจังหวัดนนทบุรีไม่เคยมาที่นี่ ดูรถลองรถมากันทั้งหมด7คนทุกคนดูพร้อมกันและเลือกว่าเป็นคันนี้ และจ่ายเงินก่อนให้ไปส่งรถที่หลังที่นนทบุรีอยู่ไหนก็มาที่นี่ได้เชื่อใจไว้ใจเฮียทีสมชายครับ